แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
อ้าวสวัสดีครับแม่กำลังเล่นท่า wall ball อยู่เลยครับผมเดี๋ยวมาในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการพัฒนาความแข็งแรงของการฝึกท่า wall ball อย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับสำหรับใครที่จะไปแข่งขัน Hyrox ครับผมดูคลิปนี้ให้ดีครับเพราะนี่คือฐานที่แปลกของคุณครับขาเนี่ยจะพังแหล่ไม่พังแหล่นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีการพัฒนาความแข็งแรงของขาล่วงหน้ามาก่อนเนี่ยผมผมบอกเลยว่าฐานนี้จะเป็นฐานที่คุณร้องหาชีวิตนั่นเองครับซึ่งวิธีการพัฒนาความแข็งแรงของขาของคุณจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไปไปดูกันถ้าคุณต้องการฝึกหนักและจริงจังกับเรื่องของการสร้างกล้ามและลดไขมัน Creatine Pro Max คือคำตอบครับประกอบไปด้วย Creatine Monohydrate เพิ่มพลังทุกเซต L-Ornithine ฟื้นตัวไวไม่ล้า L-Tyrosine โฟกัสชัดในทุกการฝึก L-Alanine เพิ่มความทนทานพลังงานไม่ตก L-Theanine ลดความเครียดคุมสมาธิได้ดีนี่คือสูตรที่ครบที่สุดสำหรับคนจริงสนใจคลิกลิงก์ได้ใต้คลิปเลยครับ นะครับมาในท่าที่หนึ่งครับผมของการพัฒนาความแข็งแรงสำหรับการไปเล่นท่า wall ball นะครับผมคือท่า goblet squat นั่นเองครับคือการที่เราถือตัวของดัมเบลครับ ไว้ที่อกของเราลักษณะนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ squat ลงไปตึมตุ่มทรงนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับเวลาที่เราเล่นท่า wall ball ครับมันจะมีลูกบอลนะครับน้ำหนักหกกิโลกรัมนะครับอยู่เหนืออกของเรานะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเป็นโปรเนี่ยครับเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่เก้ากิโลกรัมใช่ไหมครับอยู่ที่อกของเราครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่คุ้นเคยกับการที่มีน้ำหนักนะครับอยู่ตรงหน้าเราแบบนี้ครับผมจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อนะครับที่มันไม่คุ้นเคยนะครับมันเกิดอาการล้านะครับผมซึ่งในที่นี้นะครับการถือดัมเบลนะครับ ไว้ข้างหน้านะครับกับการถือดัมเบลอยู่ข้างล่างนะครับหรือการแบกบาร์ กลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้ stabilize นะครับผมในการรักษาความมั่นคงมันมีความแตกต่างกันนะครับบอกก่อนนะครับผมดังนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องทำความคุ้นเคยกับการฝึก strength training นะครับด้วยการถือท่า dumbbell squat นี้ครับผมคือทำความคุ้นเคยกับการถือน้ำหนักไว้ที่อกของเรานะครับเสร็จแล้วเราก็ฝึกท่า squat ไปนะครับผมลงหายใจเข้าลงให้เต็มนะครับผมฝึกที่จะลงให้เต็ม range of motion คือตรงลงเต็มระยะนะครับเพื่อให้ตัวของเราไม่ผิดกติกาในการแข่งขัน Hyrox โอเคไหมนะครับลงปุ๊บขึ้นมานะครับลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออกนะครับ มีข้อควรระวังนิดนึงครับผมสำหรับสายเพาะกายนะครับคือการแข่งขันเพาะกายเนี่ยนะครับมันจะเน้นเรื่องของความเครียดของกล้ามเนื้อเนี่ยเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับดังนั้นเขาจะฝึกช้า control และค่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อทำให้เกิดภาวะ hypertrophy คือการสร้างขนาดของกล้ามเนื้อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักกีฬาครับสิ่งที่เราต้องการคือ power speed strength โอเคไหมครับดังนั้นถ้าเราต้องการความเร็วนะครับผม ให้คุณนะครับลงฟืบขึ้นมาตุ่ม ขึ้นมาในแรงระเบิดนะครับผม แล้วขึ้นมาอย่างมั่นคงนะครับ จะช่วยทำให้ระบบประสาทกล้ามเนื้อของคุณมีความคุ้นเคยกับการระเบิดมันขึ้นมาครับทำให้การเล่นท่า wall ball ของคุณเนี่ยนะครับผมมันมีประสิทธิภาพและทำได้เร็วนะครับบางทีในบางกรณีเนี่ยครับผมการแข่งขันเนี่ยนะครับมาแซงกันเนี่ยเอาท่าสุดท้ายจริงๆนะคือท่า wall ball ครับคนนึงเนี่ยทำได้ช้าอีกคนนึงทำได้เร็วกว่านะครับดังนั้นการฝึกพวกระบบพลังงานเหล่านี้ครับผมฝึกพวกเรื่อง strength power แล้วก็ speed ครับจะช่วยทำให้คุณ มีความเร็วเหนือคู่แข่งนะครับ ให้เป็นทรงนี้เลยนะครับ โดยน้ำหนักที่เราใช้ครับผมมีความหลากหลายนะในการฝึกนี้ครับผมหนึ่งเลยคือฝึกเรื่องของ power คือยกจำนวนครั้งไม่เกินหกครั้งครับยกอยู่ที่ หกถึงแปด ครั้งก็ได้นะครับผมเพื่อพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาแล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้ในการฝึกท่า wall ball ครับ ต่อมาคือการฝึกแบบ high rep นะครับจำนวนครั้งเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบจนถึง สามสิบ ครั้งครับเพื่อพัฒนาความแข็งแรงของขาของคุณนั่นเองครับผมนะครับฝึกความทนทานเข้าไว้ด้วยนะครับจะทำให้คุณนะครับผมเป็นคนที่มีขาที่แข็งแกร่งกว่านักกีฬาคนอื่นๆที่ไม่เคยฝึกท่านี้มาก่อนเลยครับ ก็อย่างที่บอกครับผมฝึกสองระบบพลังงานนะครับฝึกวันหนึ่งนะครับผมจะเป็นการฝึกแบบ power หรือ strength ก็ได้นะครับฝึก หกถึงแปด ครั้ง พักระหว่างเซต สามถึงห้า นาทีครับแล้วกลับมาทำใหม่ สามถึงสี่ เซตนะครับผมหรือ ห้า เซตก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเป็นวันที่คุณฝึก endurance ฝึกความทนทานของขาของคุณนะครับจำนวนครั้งอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งสำหรับการฝึกท่า goblet squat ตรงนี้ครับจะทำให้คุณมีขาที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับการเล่นท่า wall ball นั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่สองคือท่าอะไรครับผมไปไปดูกันนะครับมาในท่าที่สองของการฝึกของเราครับเพื่อพัฒนาความแข็งแรงสำหรับการเล่นท่า wall ball ครับคือท่า standing shoulder press ครับคือท่าที่เราดันดัมเบลขึ้นไปเหนือศีรษะนะครับผมคือต้องบอกงี้นะครับเวลาที่เราเล่นท่า wall ball ครับบางทีขาได้นะครับแต่แขนมันไม่ไหวไหล่มันพังนะครับผมมันก็ส่งบอลขึ้นไปเหนือศีรษะไม่ได้ครับเพราะว่าเป้าเนี่ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเตี้ยหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับคือเป้าจะอยู่สูงขึ้นไปนะครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตัวไม่สูงมากนะครับการส่งบอลขึ้นไปเนี่ยคือแล้วก็ถ้าเกิดว่าไหล่คุณพังแล้วเนี่ยนะครับคือจบเลยนะครับผมการแข่งขันเนี่ยนะครับมันคือด่านสุดท้ายแล้วอะโพเดียมอยู่ข้างๆคุณแล้วนะครับแต่คุณไปไม่ได้เนื่องจากว่าไหล่ของคุณมันมันล้ามากๆแล้วนะครับดังนั้นการฝึกท่า shoulder press เป็นอะไรที่คุณจำเป็นจะต้องทำให้เป็นประจำนะครับผมนะครับวิธีการก็คือเราจะถือดัมเบลไว้สองข้างลักษณะนี้นะครับ เทขึ้นมาตั้งนะครับแล้วดันขึ้นไปนะครับเกร็งกลางๆครับผม การฝึกในลักษณะนี้ครับเป็นการพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ทั้งหมดของเราครับและกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้ push นะครับ ขึ้นไปเหนือศีรษะของเราด้วยเช่นกันนะครับผม ลงหายใจเข้าและขึ้น หายใจออกนะครับ นะครับคุณจะใช้ตัวของดัมเบลหรือว่าบาร์เบลก็ได้นะครับในการฝึกของคุณนั่นเองครับทำให้ไหล่ของคุณนะผมมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันแข่งขัน Hyrox ของคุณนั่นเองครับผมแต่ว่าระบบพลังงานที่เราจะใช้ฝึกนะครับจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันครับหนึ่งคือ strength นะครับคือยก หกถึงแปด ครั้งนะครับแล้วหมดแรงกับการฝึกแบบ high rep คือยกจำนวนตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับผมสำหรับการพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับผมการฝึกทั้งสองระบบพลังงานครับ จะทำให้คุณมีแรงนะครับผมมีแรงแบบแรงระเบิดนะครับกับสองก็คือมีความทนทานครับคือต้องบอกก่อนนะครับไอ้ wall ball เนี่ยไอ้ลูกบอลเนี่ยน้ำหนักมันแค่หกกิโลกรัมมันเบา มันโคตรเบาเลย แต่ว่าคุณอะลากมาจนกระทั่งด่านที่ แปด แล้วอะนะครับ ตัวของกล้ามเนื้อคุณมีความล้าแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีตัวของความแข็งแรงพื้นฐานของกล้ามเนื้อของคุณ มีความทนทานพื้นฐานที่คุณเคยฝึก weight training พวกนี้มาแล้วครับผม น้ำหนัก หก กิโลเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถกระทบกระเทือนต่อกล้ามเนื้อของคุณได้นะครับ ดังนั้นแนะนำเลยว่าให้คุณฝึกตัวของ weight training ในท่านี้เป็นประจำครับ คือท่า standing shoulder press นั่นเองครับผม แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ท่าที่ สองเท่านั้นครับ เดี๋ยวไปดูว่าท่าที่ สาม ของเราคือท่าอะไรครับผม ไปไปดูกัน
สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน
นี่คือ Dip ซี บี ดี Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Dip ซี บี ดี Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at dip six pack ตอนนี้ได้เลยครับโอเคครับมาในท่าที่ สาม ครับที่เราใช้ในการพัฒนาการฝึก wall ball ของเรานะครับผมนั่นคือท่า dumbbell thruster นั่นเองครับผมคือการที่เราใช้ดัมเบลสองข้างนะครับในการฝึกท่า thruster แต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับคือต้องบอกก่อนวงเล็บไปก่อนนิดนึงนะครับคือคุณสามารถใช้ดัมเบลแค่ข้างเดียวก็ได้นะครับ ฝึกในท่านี้ก็ได้ นี่ก็เป็นการจำลองการฝึกท่า wall ball ได้เช่นกันครับท่า thruster ก็คือท่าที่เราถือดัมเบลใช่ไหมครับ ตั้งตัวของดัมเบลไว้เหนือหัวไหล่ของเรานะครับเสร็จแล้วเราจะลงไปในท่า squat นะครับและยืนขึ้นพร้อมกับชูแขนขึ้นไป คุ้นฟอร์มไหมมันคือ wall ball นั่นแหละ นะครับแต่สังเกตน้ำหนักที่ผมใช้นะครับ ผมใช้ข้างละ สิบ กิโลกรัมดังนั้นผมจะดันน้ำหนักเนี่ยครับ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับผมขึ้นไปเหนือศีรษะแต่เวลาที่ผมฝึกจริงนะครับผมใช้น้ำหนักที่มันหนักกว่านี้เนาะนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับลูกบอล หนักเต็มที่ไม่เกิน เก้า กิโลนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการแข่งขันแบบเดี่ยว หรือแบบคู่ครับจะใช้ตัวของน้ำหนักเนี่ยนะครับอยู่ที่ หก กิโลกรัมเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณฝึกท่านี้ท่า thruster ด้วยน้ำหนักที่มันหนักนะครับผมเป็นประจำครับ ท่า wall ball เนี่ยถือว่าเป็นท่าที่แบบไม่ได้ยากเลยนะสำหรับคุณผมบอกเลยนะครับผมแต่คุณต้องทำให้มันคุ้นเคยไงลงปุ๊บขึ้น ฝึกที่จะระเบิดขึ้นไปนะครับ นะครับสิ่งสำคัญคือเราจะทำในคิวเดียวคือลงใช่ไหมครับและขึ้นไป shoulder press เลยเราจะไม่ทำสองต่อนคือลง ขึ้นและดัน การทำสองตอนแบบนี้ครับผม กินแรงแถมผิดกติกาด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือผมบอกเลยว่า คุณจะแข่งไม่จบเอาถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้จนคุ้นเคยนะครับดังนั้นทำในฟอร์มเดียวนะครับเป็น flow เดียวลงและขึ้น นะครับจะเป็นทรงนี้นั่นเองครับผม จำนวนครั้งที่เราใช้ครับแน่นอนนะครับผมคือ high rep ครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อเซตครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาที เพื่อพัฒนาตัวของ endurance ของกล้ามเนื้อโอเคไหมครับแล้วกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงห้า เซตครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะเล่นท่า wall ball ได้อย่างมีประสิทธิภาพหลายคนถามมาบอกว่า หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วทำไมไม่ใช้น้ำหนักที่มันเยอะเลยนะครับผมฝึกพวก power ไปเลย ผมบอกเลยว่าไอ้พวก power เนี่ยเราฝึกมาแล้วสองท่าไงคือท่า goblet squat กับท่า shoulder press แล้ว ส่วนอันนี้คือเราเอาทุกท่านี้นะผมมาจำลองใช้และ translate นะครับผมเอามาแปลให้เป็นท่าทางในการเล่นจริงของเรานะครับผมทำให้การเล่นของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เร็วมากขึ้น มีความทนทานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมลองฝึกกันดูครับ ได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นด้วยกันนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะมาเสนอในทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ